กราบสวัสดีครับ นานาที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้าหลิวคนปั้นเหยื่ออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ผมไม่ได้พานานา ไปตกปลานะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างหาวันหยุดยากนะครับ ก็ทำงานยาวๆนะครับ วันนี้ผมจะพาน้านามาผ่าเหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมที่ผมหมักไว้นะครับ ก็จะมี ส่วนผสมผลไม้รวมอยู่สามอย่างนะครับ ก็จะมี กล้วยน้ำว้าสุกงอม มีลูกยอสุกงอม แล้วก็ฝรั่งขี้นกบ้านเรานะครับ ก็วัตถุดิบ ให้แม่ส่งมาจากบ้านนอกนะครับ ถ้าจะให้ดี มีเพิ่มมาก็จะมีมะขวิด กับเนื้อเนื้อตาลนะครับ ที่เขายีแล้วนะครับ พอดีผมไม่มีนะครับ วัตถุดิบหายากผมก็เลยใช้แค่ผลไม้สามอย่างนะครับ ก็ มาดูนะครับ วันนี้ ที่ผมจะมาผ่า ส่วนประกอบหลักๆก็จะมี นี่นะครับ กากน้ำตาลนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านตกปลาพี่ต้นน้ำฟิชชิ่งที่ผมลงคลิป อี พี ที่แล้วนะครับ ถ้านานาอยากได้มาทำเป็นน้ำหมักนะครับสำหรับกากน้ำตาลนะครับ ก็จะมีขายอยู่ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตร และก็ ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ อันนี้ผมซื้อมามาในในราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็ขวดใหญ่เลยนะครับ น้ำเปล่านะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำเปล่าขวดใหญ่นะครับ เราจะหลีกเลี่ยงน้ำที่มีคลอรีนนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำน้ำน้ำเปล่านะครับ ถ้ามีน้ำฝนก็ใช้น้ำฝนยิ่งดีนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงคลอรีนนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ขวดนะครับ ก็ จะใส่เต็มโหลใหญ่เลยนะครับ นี่คือโหลใหญ่นะครับ ผมหมักใส่โหลเล็กไว้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งใส่เป็นโหลใหญ่โหลเดียวเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โหลเล็กที่ผมหมักไว้ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ นี่เป็นน้ำหมัก ที่ผมหมักไว้ประมาณ สาม เดือนกว่าๆนะครับ ถ้าจะให้ดีหมักไว้ให้เลย สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะมาผ่า เหยื่อได้นะครับ แล้วก็จะเป็น เหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นสุราหอม ข้าวหอมนะครับ สี่สิบ ดีกรีตา ตะวันแดงนะครับ เหล้าขาวยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ผม วันนี้ผมมี สุราข้าวหอม ผมก็จะใช้เป็นสุราข้าวหอมนะครับ จะใช้ประมาณครึ่งขวดนะครับ ต่อส่วนผสมนะครับ ส่วนประกอบที่ผมจะผ่าน้ำผลไม้รวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ไปดูวิธีผสมกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ จะเอา น้ำหมักผลไม้รวมที่เราหมัก อยู่ที่โหลเล็กนะครับ มาเทใส่โหลใหญ่ก่อนนะครับ อืมกลิ่นหอมมากครับ นี่ครับ สามเดือนกว่าๆครับ ก็เทใส่เลยครับ ก็จะมีกระชอกนิดนึงนะครับ ก็ จะใส่ สุรานะครับ ข้าวหอมนะครับ ประมาณสักครึ่งขวดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมากินนะครับ พอดีผมไม่ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะครับ บุหรี่ผมก็ไม่สูบนะครับ อันนี้ผมซื้อมาสำหรับ ทำน้ำหมักผลไม้รวมหรือผ่าน้ำหมักนะครับ กะกะเอานะครับนะนะ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยกากน้ำตาลนะครับ ก็ผมก็จะใส่ทำให้สีน้ำมันเข้มนะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนที่เราหมักมันก็มีกากน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราผสมน้ำเข้าไปสีมันจะออก เป็นสีน้ำตาลจางๆนะครับ ผมก็จะมาเพิ่มกากน้ำตาลเข้าไปนะครับ เพื่อทำให้น้ำหมักเราอายุนานขึ้นนะครับ มันจะได้ไม่เป็นลานะครับ ก็จะมาเพิ่มทำให้น้ำมันเป็นสีดำนะครับ ก็จะกะกะเอาเลยนะครับนะนะ ปริมาณก็จะประมาณ ครึ่งแก้วนะครับ ครึ่งแก้วใส่เราได้นะครับ ครึ่งแก้ว ถ้า น้ำยังไม่ดำพอเราก็ เพิ่ม เข้าไปอีกได้นะครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ เทลงไปเลยนะครับ เติมน้ำตามใจชอบนะครับนะนะ กะว่าให้มันเต็มนะครับ มันก็อยู่ที่ วัตถุดิบที่เราหมักนะครับ หมักน้อยหมักเยอะนะครับ ถ้าหมักน้อยเราก็ ทำมันใส่โหลเล็กนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้พอดี ปริมาณค่อนข้างที่จะ ครึ่งโหลเล็กก็จะประมาณโหลใหญ่นะครับ แบ่งเป็นโหลใหญ่ใบเดียวเลยนะครับ สองขวดไม่พอนะครับนะนะ ผมจะเพิ่ม ใส่น้ำให้ เกือบเต็มเลยนะครับ น้ำสามขวดพอดีนะครับนะนะสำหรับโหลใบใหญ่ครับ ใบนี้นะครับ ก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พวกเมล็ด ของลูกยอที่ลอยขึ้นนี้เราก็ตักออกนะครับ ก็ ตักออกให้หมดเลยนะครับ ถ้า เหลือเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ นานาก็ คนเลยครับผม ให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ น้ำเขาก็จะออกมาเป็น สีนี้เลยนะครับ สีน้ำตาลเข้มเลยนะครับ กลิ่นจะหอมเป็นนวลๆนะครับ ตอนยังไม่ผ่ากลิ่น จะออก เป็นกลิ่นลูกยอกลิ่น ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาผ่า ใส่เหล้าขาว เพิ่มน้ำเข้าไปแล้วมันจะกลิ่นหอมเป็นนวลๆนะครับนั่นนะ กลิ่นจะไม่แรงนะครับ พวกเนื้อกล้วย กับฝรั่งก็ยังไม่ เปื่อยดีนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนั่นนะเราก็จะปิดฝาไว้นะครับ ไม่ต้องปิดแน่นนะครับ เดี๋ยวแก๊ส จากด้านล่างจะดันขึ้นมานะครับ ก็จะปิด พอประมาณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะนะ น้ำหมักที่ข้างหลังที่มีอยู่นะครับที่ผมหมักไว้ ก็จะมีนี่นะครับ น้ำหมักลูกละมุดนะครับ จะเหลืออยู่ประมาณสี่ขวดนะครับนะนะ น้ำหมักลูกละมุด นี่เป็นน้ำหมัก ลูกละมุดนะครับที่ผมหมักไว้นะครับนี่ก็จะประมาณได้ เจ็ดแปด เดือนได้แล้วครับ อันนี้สำหรับเอาไปตกบ่อนะครับธรรมชาติก็ก็ได้นะครับสำหรับน้ำหมักลูกละมุดนะครับ ตัวด้านหลังนี้ก็จะเป็น น้ำหมักกล้วยดองนะครับกล้วยดองน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็ จะได้เกือบปีแล้วนะครับน้ำหมัก กล้วยดองน้ำผึ้งนะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ สูตรนี้ก็ตกได้ทั้งบ่อทั้งธรรมชาตินะครับ เหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมที่เราผ่านี่ก็หลักๆก็จะเป็น ปลาเก็ตนะครับ หนังปลาหนังก็กินนะครับกินทุกปลานะครับ อยู่ที่สภาพหมายแล้วก็ บรรยากาศนะครับสำหรับหมายต่างๆนะครับที่เราไปตก ไม่ใช่ว่าเราเอาไปตกนี่ปลากินทุกหมายนะครับบางหมายก็ไม่กินนะครับ ก็ ต้องหาหมายที่ ปลาเยอะนะครับที่มีหลุมปลา ส่วนตัวผมชอบตกปลานิลนะครับปลานิลปลาตะเพียนยี่สกนะครับ ก็สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตามแม่น้ำผมยังไม่เคยเอาไปลองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาไปลองแม่น้ำให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนะนะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ที่ผมพานานะนะครับ มาผ่าเหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมนะครับ ที่ผมทำไว้ได้ประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับ หลังจากที่เราผ่านะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ก็สามารถ นำไปผสมเหยื่อตกปลานะครับ ไปทดลองตกปลาตามหมายธรรมชาติ หรือตามบ่อนะครับ ใช้ได้ทั้งสองหมายนะครับ หมายแบบธรรมชาติ กึ่งธรรมชาติ หรือหมายบ่อนะครับ ก็ลองไปผสมเหยื่อทดลองดูนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เดินทาง มาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ ฝาก น้าๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊ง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  เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าหลิวคนปั้นเหยื่อนะครับ ได้ทำช่องต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ว่าผม จะทำคลิปอะไรให้นานาได้ชมนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ วันนี้ผมก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ